วันนี้เราจะมาพบกับ GLC Coupe ที่สวยที่สุดในประเทศค่ะ
แค่สวยอย่างเดียวคงยังไม่พอหรอกค่ะ
สวยและดียังไงไปชมพร้อมๆกันค่ะ
สำหรับ GLC สองสองศูนย์ ดี Coupe รถ เอส ยู วี สไตล์สปอร์ต ที่มาพร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี เพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวหรูหรา เมื่อขับขี่บนท้องถนน รับรองสวยสะดุดสายตาใครหลาย ๆ คนแน่นอนค่ะ สำหรับผู้หญิงอย่างเราการหยิบหากุญแจในกระเป๋าคงเป็นเรื่องไม่สะดวกใช่ไหมคะ งั้นก็ไม่ต้องหยิบค่ะ เพียงแค่นี้เองค่ะ
ด้วยระบบ Hand Free Access ไม่ว่าสัมภาระของเราจะเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของของเราได้อีกด้วยค่ะ ของเราเยอะใช่ไหมคะ ดูสิคะ พอแน่นอนค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีระบบ Apple CarPlay ที่สามารถเชื่อมต่อระหว่างรถกับโทรศัพท์มือถือ สามารถเลือกฟังเพลงหรือใช้งานแผนที่ก็ได้ค่ะ สะดวกใช่ไหมคะ แล้วเราจะไม่หลงทางกันแล้วค่ะ
รูปลักษณ์สปอร์ตสวยหรู
พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง
ฟังก์ชันการใช้งานครบครัน
แล้วพบกันที่ BENZ TALINGCHAN ค่ะ